เฮ้ย นี่ พี่ฟอร์ด พี่ฟอร์ดที่เรียนวิศวะใช่ไหมคะ
ใช่ครับ นี่ ใช่น้องแจมหรือเปล่าครับ
ใช่ค่ะ แจมเองค่ะ
บี เป็นไงบ้าง ไม่เจอกันนานเลยนะ สบายดีไหม
พี่ฟอร์ด สบายดีจ้ะ นี่ พี่เป็นช่างอยู่ที่อู่นี่เหรอ
ใช่จ้ะ น้องแจม รถเป็นอะไรนะ
เออ
ไหนเดี๋ยวพี่ดูให้
ไปค่ะพี่ รถมันวิ่งแล้วมันส่ายอะค่ะ พี่ไปช่วยดูให้ฉันหน่อยนะ ไปค่ะ